รวม 5 คู่พระนางจากละครสุดฟิน จิ้นรักสาวรุ่นพี่ ที่ดูจนจบแล้วอยากเจอหนุ่มน้อยผู้แสนดีแบบนี้บ้าง มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มก๊อต จิรายุ รับบทอำพล ประกบคู่กับนางเอกสาวนุ่นวรนุช รับบทน้ำพิง เพิ่งจบไปหมาดๆกับละครเรื่องกระเช้าสีดา ละครเรตติ้งดีเวอร์ ไม่มีใครไม่รู้จักอำพลผู้แสนดี ที่คอยดูแลน้ำพิงฝ่ามรสุมชีวิตมากมาย จนสุดท้ายก็ได้แฮปปี้เอนดิ้งกันในที่สุด ต่อมาที่พระเอกหนุ่มริววชิรวิชญ์รับบทตั้มและนางเอกสาวแยมมัทธิลารับบทชีสออน หลายคนนั้นยังไม่ลืมละครเรื่องพฤกษาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน ด้วยเนื้อหาที่น่ารักกระชากความฟิน จากชีวิตในฝันของสาวรุ่นใหญ่ที่ยังมีไฟไม่ยอมแพ้กับอายุที่เป็นเพียงแค่ตัวเลข แม้ละครเรื่องนี้จะจบไปแล้ว แต่ความน่ารักของนายตั้มนั้นก็คือดีงาม บอกเลยว่าดูกี่ทีก็อิจฉาชีสออนทุกครั้งเลยจริงๆ มาที่พระเอกหนุ่มต่อธนภพรับบทที่ชง และนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวแอฟทักษอรรับบทอรพี จากละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เรื่องราวความรักที่ข้ามภพข้ามชาติของที่ชง ที่มีอดีตชาติเป็นสามีของอรพีทว่าความผิดพลาดของเบื้องบนนั้นที่ทำให้เขาต้องจากเธอไป สวรรค์จึงดลบันดาลให้เขานั้นได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง เพื่อดูแลผู้หญิงที่เขารักที่สุดนั่นเอง ตามมาด้วยพระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทรรับบทบอสวสินทร์และนางเอกคนสวยอย่างสาวบีน้ำทิพย์รับบทอรุณนา ละครเรตติ้งกระฉูดแห่งปี 2018 ที่สะท้อนชีวิตของอรุณนาผู้หญิงคนหนึ่งที่อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อสามีและลูกสาวตัวน้อย แต่ทว่าก็ต้องมีเหตุทำให้ผิดหวังจนครอบครัวนั้นต้องพังลง จนกระทั่งยืนหยัดลุกขึ้นสู้และกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง โดยมีบอสวสินทร์คอยอยู่เคียงข้างนั่นเอง ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุรับบทไอ และเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างสาวแอนทองประสมรับบทกลัด เรื่องล่าสุดที่ไม่ดูคงจะไม่ได้ เรื่องราวของกลัด ผู้หญิงที่มากความสามารถระดับผู้บริหาร และกำลังเจอกับเรื่องราวรอบด้าน ทั้งสามีขอหย่า เรื่องการงานก็มีคู่แข่ง กับไอ หนุ่มน้อยสถาปัตย์ที่กำลังมองหาที่ฝึกงานก่อนจบ โชคชะตาเหมือนจะเล่นตลกให้กลัดได้เจอกับไอครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วเรื่องราวของทั้งคู่จะจบอย่างไรนั้น คงต้องรอลุ้นกันต่อไป นอกจากละครทั้ง 5 เรื่องนี้แล้ว ยังมีละครเรื่องไหนที่ยังคงประทับใจอยู่ในความทรงจำของคุณ ดูกี่ทีก็ฟิน อย่าลืมเล่ากันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ